หนึ่งคู่ละ2,000 กว่า
อ๋องวดนี้บ่
ใช่ ฝันว่าตัวเองไปซื้อเสื้อซื้ออะไรฝันอยู่ว่าได้ เมื่อคืนก็หลังจากทำความสะอาดเสร็จเมื่อคืนก็ฝันว่าได้ตั๊กแตนมาเยอะเลย
อืม
เป็นกองเป็น
อืม ฝันว่าพี่สาวซื้อเสื้อมาให้
<laughs> จ้ะซื้อเสื้อซื้อรองเท้ามาให้
อืม ก็ได้แล้วนะนี่ ก็ถือว่าได้เหมือนกันนะ ฝันว่าได้ของอะ ได้แล้วตัวเลขในใจชอบตัวไหนเนาะ
โอ้ ปกติ
จ้ะงวดนี้
พี่ดูเอาเด้อหนูทำความสะอาดหนูเห็นตรงนี้ของหลวงตา
ได้ทำความสะอาดที่กระท่อมบ่
จ้ะ เนี่ยจ้ะเมื่อวาน
อ๋อเมื่อวาน
จ้ะ หนูไม่ได้บันทึกไว้แต่จุดธูปได้383นะพี่
383
ค่ะจุดธูปได้383อันนี้เลขธูป
เลขธูปจุดเมื่อวานบ่
383 ค่ะ
383
มาขออนุญาตหลวงปู่ก็เลยจุดธูป
อืม383มันก็ขึ้นลงกับตรงนั้นเนาะ ที่ผ้าขาวของปู่อะ
ที่เห็นผ้าขาวจ้ะ
ของปู่39เนาะ
9 จ้ะ หนูไม่ได้บันทึกไว้
ได้ถ่ายไว้บ่ค่ะเมื่อวานนี้
พี่สาวเขาถ่ายให้จ้ะเมื่อวาน
อืม เห็นตรงไหนเนาะตรงกำแพงหรือว่าตรง
ตรงข้างหลังศีรษะท่าน
อ๋อข้างหลังศีรษะของปู่
จ้ะ
องค์ไหนเนาะค่ะ
ที่นั่งอยู่
อ๋อองค์นั่ง เห็นเป็นเลข8บ่
เพราะวันที่หนูพาช่างมาก็หนูขนลุกองค์ที่นั่งอยู่
อืมขนลุกองค์ที่นั่ง8บ่หรือว่า00
อันนี้หนูวงกลมไว้ให้ดูเลข
อ๋อฮู้จะมองเห็นบ่
มองไม่เห็นหรอกมั
ต้องถามคนมีเซนส์เนี่ยเนาะ
นย้อนแสง
จ้ะต้องถามคนมีเซนส์เห็นเป็นตัวไหน
ถ้ามองในนั่นมอง อันนี้มันจะเป็นเห็นเลขเหมือนเลข7อันนี้ข้างล่างเลข3
73บ่
จ้ะแต่ถ้ามองในโทรศัพท์มองไกลๆมันเป็นเลข8เลข 3 มองไป
738อะถ้าพูดไปก็ 7
เลข8อันนี้เลข3
ใช่อันนี้เลข 8
แต่ถ้ามองฝั่ง มองที่ท่านน่ะ มองข้างหลังอ่ะ ตัวนี้จะเป็นเลข7อันนี้จะเป็นเลข3
อืม บ่
จ้ะ
สรุปก็คือ387อะเนาะ783ประมาณนี้เนาะ
ก็แล้วแต่คนเห็นนะคะ
จ้ะ
จ้ะ หนูก็ไม่รู้จะบอกไง
ก็ เวลาถ่ายแล้วก็มองไม่เห็นต้องถามคนมีเซนส์เนี่ยคนมีเซนส์ว่ายังไงก็ว่าตาม
แต่มองเห็นในคอนะ ไปดูอ่ะพี่ไปดูสิ
อืม มองเห็นตรงคอ
นี่ตรงนี้ท่าน
คอของปู่นะ
จ้ะ
อืม เห็นเป็นตัวไหนล่ะบัดนี้
เห็นไป735โอ้เลขเยอะพี่
อ๋อ 735อ๋อถ้ามองไปแล้วเห็นเป็นเลขเยอะเนาะ
จ้ะ จ้ะเลขเยอะ
ค่ะ ก็เอาตามผู้ที่โชคดี มองเห็นก็แล้วกัน
หนู
อะไรนะเมื่อกี้873บ่
7383แบบพี่
7383ประมาณนี้เนาะมันก็ตรงกันกับเลขธูปนี่
ใช่ใช่83อ่ะหนูชอบ
เนาะ เออ
83รู้สึกว่าชอบ83
อ๋อรู้สึกว่าชอบ83ค่ะ
ไม่ว่า 73มันออกข้างบนข้างล่างแล้วนะตอนนั้น
ก็ จ้ะ ชอบ83เนาะ
อันนี้เห็นตรงข้างหลังท่านนะ
จ้ะตรงข้างหลังท่าน
แต่เลขธูปก็383อันนี้เห็นในคอเมื่อเช้าก็เลขนี้
73
735ค่ะ
ก็ตัวเดียวกันหมดเลยนี่
จ้ะ
เนาะ ตัวเดียวกันหมดเลย
อันนี้ก็ตัวเดียวกัน
7 73 83
จ้ะอันนี้83
ก็ธูปก็7 383
ค่ะ
เนาะ
จ้ะ
ตัวเดียวกันหมดเลยนะคะสำหรับ แนวทางนะคะใน งวดวันที่2เขียนวันที่ให้ด้วยค่ะ2 พฤษภา
2/5เนาะ
จ้ะทับ5 66ทับ66
2566
จ้ะ ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะจากผู้โชคดีเด้อนะคะที่
ค่ะ
ปู่เขียนให้3ตัวตรงๆเลยว่าขอปู่ว่าอย่างนั้นนะคะ ให้ท่านผู้ชมรับชมเป็นเพียงแนวทางนะคะ ก็น้องไม่อยากออกสื่อนะคะก็
ไม่อยากออกสื่อเลยค่ะ
<laughs> ไม่อยากออกสื่อก็เลยเอาแต่เสียงนะคะท่านผู้ชม
ที่นี่บ่อย
อ๋อถูกโฉลกจากที่นี่บ่อย
ได้บ่อยตั้งแต่เขาเอามาถวาย ตั้งแต่เขาเอา ไอ้นี่มาถวายนะหุ่นมาถวาย
หุ่นหลวงปู่
จ้ะ
ที่ช่างเอกมาวันนั้นได้มาร่วมงานไหมคะวันบวงสรวง
แต่ มา
มาอยู่เนาะ
จ้ะ
จำได้อยู่
ก็ ไอตอนนั้นแหละ เหมือนกับว่าเขียนเลขไว้ตามว่าวอะเนาะ เขียนเลขไว้ตามว่าวก็
จ้ะ
ออกมา ออกมาหมดเลยเลขที่ท่านเขียนไว้อะนะตอนที่ว่าเข้าทรงที่ว่าบวงสรวงนะ
อืม จ้ะกับช่างเอกเนาะ
จ้ะ ออกมาหมดเลย
ร่างปู่
เลขออกมาหมดเลยแล้วทีนี้
อ๋อ
พอเลขมันออกมาหมดตามก็ ถูกแต่ถูก ไม่ค่อยเยอะถูกนิดหน่อยทีนี้ก็ พอไอช่วงที่ออก583ตอนนั้น ก็ได้เลขมาก่อนหน้านั้นแล้วแหละแต่ว่าเอ๊ะเลขในว่าวหมดแล้วจะซื้อเลขไหนดีก็มองไปไอเห็น ในย่ามนะ
จ้ะ
ในย่ามก็ มองไปกับ583ชอบเลขนี้
มันเป็นเลขไทยเนาะใช่ไหมคะนั่น
จ้าจ้า เลยชอบเลย
อืม
583ก็เลยเจอในกลุ่มหวยด้วยก็เลย เย้ เหมือนเลขไอในย่ามหลวงตาเลยว่ะ
จ้ะ
นี่ก็ หาเลขซื้อนี่ก็ ใกล้วันหวยออกแหละหลวงตาท่านไปเข้าฝันว่ายืนอยู่ตรงนี้แหละ แต่ให้เห็นแต่รูปร่างไม่ให้เห็นหน้าตา แล้วเขาก็บอกหนูก็เดินไปหาเลขแถวแถวนี้แหละว่ะหามองหาเลขเขาก็เลยแบบ
อืม
จะไปหาเลขที่ไหนเลขก็เอาแต่ในกระท่อมมันก็ถูกแหละไม่ต้องไปหาเลขที่ไหนหรอกแกบอกงี้นะ
จ้ะ อันนี้ปู่พูดเป็นภาษาเขมรหรือไทย
ไม่ต้องไปหา จ้าจ้าพูดภาษาเขมร
เขมรน่ะเนาะ
จ้า แล้วหนูก็เลย พอซื้อมาก็ออกเต็มๆเลย583แต่หนูอะในใจอ่ะเหมือนกับว่าหนูได้เลขตัวนี้มาแล้วเหมือนกับว่า มันซื้อแต่2ตัวนะ3ตัวคือเลขเขาอั้นก็เลยไม่อยากจะซื้อไง
อืม จ้ะ
แบบออกมาก็583เลยแบบ
อืมแล้วที่ปู่มาบอกก็บอกยังไงนะ ที่ว่าถูก3ตัวงวดล่าสุดเนี้ย
งวดล่าสุดมาเขียนให้เลยจ้ะ
ปู่มาเขียนให้เลยบ่
เขียนให้เลย วันนั้นคือหนูไม่ถูกมาหลายงวดเนาะหนูก็เลยแบบมานั่งวันนั้นมานั่งกัน3คน นั่ง3คนแล้วหนูก็ จุดธูปนี่แหละแต่ไอ้ฝุ่นธูปนะมันคลุ้งกระจายนะในเสื่อนะ
อืมจ้ะ
มันคลุ้งกระจายมันมีแต่ฝุ่นหนูก็เลยแบบว่าอู้หลวงตา เข้าฝันบอกหนู3ตัวตรงไปหนูจะมาปูกระเบื้องให้ว่าอย่างนี้นะ
อืม
แล้วทีนี้ก็ เหมือนยังไงหรอกมันไม่ถูกมาหลายงวดแล้วเนาะ
จ้ะ
แล้ววันนั้นก็ คิดว่าโอ้3งวดแล้วไม่ถูกเหมือนกับว่ามัน3งวดแล้วไม่ถูกไม่อยากจะเล่นแล้วอะไรเงี้ยจะเก็บตังค์ไว้ดีกว่าไม่เล่นแล้ว แต่ฝันต่องวดเลยว่าหลวงตาไปบอก
อืม ค่ะ
จ้ะฝันว่าเขาทำอะไรไม่รู้ในวัด มีคนสร้างบ้านเรือนไทยสร้างขวางหน้าวัดนะก็เลยไปโอ้ทำไมป้ามาสร้างบ้านอะไรไว้อย่างนี้
อืม
ไอเขาคนในหมู่บ้านเขาจะเข้ามาทำบุญเขาจะเข้าฝั่งไหนล่ะป้ามาสร้างขวางทางเข้าวัดอย่างนี้
อืม
แล้วทีนี้สักพักก็มีหุ่นเดินออกหุ่น ไอ้ใส่จีวรพระนี่แหละแต่ตัวไม่ใช่หลวงตานะหุ่นไม่ใช่ของไม่ใช่หุ่นหลวงตาแต่เป็นขาวสูงแต่หน้าตาหลวงตาอันนี้เขาให้เห็นหน้าเห็นตา
จ้ะ อืม จ้ะ
แต่เป็นหน้าตาหลวงตา และทีนี้ก็ เขาก็เลยว่าเอ้าหลวงปู่สวงนี่เขาก็มานั่งลงเขา ก็อาราธนาพี่เห็นไหมตอนที่เขาทรงอ่ะ เห็นไหมที่อาราธนาที่ว่าเสียงออกท่านแบบนั้นแหละ
จ้ะ
เสียงออกมาแบบนั้นแหละ
อืม
เสียงในหูเราได้ยินเสียงแบบนั้นแหละแล้วทีนี้ก็ท่านก็นั่งลงเนี่ย
จ้ะ
ชาวบ้านก็เอาด้ายมาผูกแขน
อืมผูกแขนปู่บ่
หนูก็ ใช่หนูก็ไปผูกหนูก็บอกว่าเอ้าได้หมดแล้วหนูว่าอย่างเงี้ยได้หมดไม่มีด้ายผูกแล้วไม่รู้ยายอะไรไม่รู้เขาดึงเส้นผมให้เขาบอกว่าเอาเส้นผมยายไปผูกก็ได้แต่ว่าเส้นผมนั้นอ่ะเป็นสีทองเป็นแบบเป็นเหมือนสร้อยอ่ะเป็นเหมือนสร้อยทองอย่างเงี้ยแหละหนูก็ไปผูกแขนท่านท่านก็อาราธนาศีลอะไรของท่านไป
อืม
แล้วทีนี้หนูก็เลยว่าหลวงตาหนูขอเลขหน่อยวะ
ขอ
ขอเลขหน่อยแกก็เขียนให้ตรงนี้พี่9แล้วก็0แล้วก็6
เขียนให้ต
ตรงนี้เลยใช่
รงขา อ๋อ
906เขาก็เลยมันก็หนูก็ไม่คิดว่ามันจะออกนะมันออก907แล้วมันจะมาอะไรเนี่ย906อย่างนี้นะหนูก็
จ้ะ
เมื่อก่อนก็ฝันเหมือนกันฝันว่ากระท่อมท่านไอ้ถูกไฟไหม้ ไอ้หนูก็วิ่งไอ้
อืม
ไอ้ ฝากองไฟนะไปเอารูปท่านลงจากกระท่อม
จ้ะ กลัวไฟไหม้
ใช่หนูก็เอากอดรูปท่านมาแล้วทีนี้พอหนูกลับด้านไป เจอ285
โอ
แต่มันไม่ออก3ตัวนะมันออก2 ตัวตอนนั้นจ้ะมันออก 2ตัว85ตรงเลย
้ 2ตัว อืม ค่ะ
แล้วหนูก็จำไว้ว่าเอ๊ะหนูฝันอย่างเงี้ยมันเคยออกนะแต่หนูก็คิดว่า
เคยออกเคยถูก
แล้วเหมือนกับว่าเหมือนแกบอกย้ำอีกแต่หนูไม่มั่นใจอ่ะถ้าสมมติว่าหนูฝันแล้ว ถ้าหนูได้เลขฝันต่อมาหนูต้องฝันว่ามีคนเอาของนั่นของนี้มาให้หนูถึงจะได้แต่นี้ฝันแบบเงียบ ฝันว่าเขียนให้แล้วก็ไม่เห็นอะไรเลยแต่ตื่นเช้ามาเห็นควยมดเขียน
อะไรนะ
ควยมดควยมด
ควยมดควยมดยังไงเนาะ
พี่ไม่เคยเห็นบอกควยมดที่มันทำ ในดินนะมดนะเรียกควย
มดเหรอ อ๋อมด อ๋อมดเคยเห็นอยู่อ๋อ
มันทำ06เลย
บ่
0660เลย
โอ้ตอนเช้า
เช้าตื่นมาเจอเดี๋ยวเปิดให้พี่ดู
อืม จ้ะ
ตื่น
อ๋อได้ถ่ายรูปไว้อยู่เนาะ
หนูเอาลงเฟซอยู่
อืม
ควยมด เอาหลวงตาไม่เปิด Wi-Fi เหรอ มันหนูมองไปหนูเจอ39อ่ะ
นั่นแหละเนาะ ตัวแดงๆเลย
ไหนเหรอ
รู้สึกว่าตัวเองมีเซ้นส์ในด้านนี้
แล้วก็ไอ้เรื่องที่ว่า ก่อนที่คนในหมู่บ้านจะเป็นนู่นเป็นนี่รู้สึกว่าตัวเองอะฝัน
เหรอ
ใช่
อ๋อ
รู้สึกว่าฝัน
ฝันแม่น
ใช่
ฝันแล้วเป็นจริง
ใช่เหมือนกับว่าเราฝันเหมือนเราเห็นก่อนแต่ไม่พูดนะหนูจะไม่พูดออกไปว่าบ้านนี้ยังไงยังไงก็คือไม่พูด
อืม
แต่ว่าพอถึงเวลาผ่านไม่กี่เดือนก็
แต่ก็ เหมือนที่เรา
ใช่ใช่ก็ใช่
เหมือนที่เราคิด มาด้าน
ใช่
โชคลาภ
ใช่
ถูกบ่อย
บ่อยอยู่พี่ ตอนนั้นก็
แล้ว
ตอนนั้นก็ไม่นี่หรอกตอนนั้นไปทางศรีสะเกษ เหมือนกับว่า เขาเข้าทรง มันมีคนทางศรีสะเกษอะเขาเหมือนกับว่าเวลาเขาไปเดินผ่านไม้ใหญ่ที่ไหนถ้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ก็เหมือนกับว่าเขาจะเข้ามาเลยอย่างเงี้ย
อืม
แต่ช่วงนั้นแฟนหนูเขาไปศรีสะเกษพอดี
เหรอ
ไปศรีสะเกษแล้วเขาก็บอกเลขนั้นมาอันนั้นหนูถูกครั้งละ700
อืม
1,200 300อย่างต่ำก็200อะไรอย่างเงี้ย
เป็นเงินใช่ไหมคะโอ้
ใช่
แล้วงวดเมื่อกี้ถูกเท่าไรคะนี่
หนูไม่ได้ซื้อเยอะพี่ ปกติหนูจะเล่นตัวละ ถ้าหนูได้มาหนูจะเล่นไม่ต่ำกว่า500นะ
อืม
สามตัวก็ไม่ต่ำกว่า200อย่างเงี้ยแต่ว่า ช่วงเนี้ยช่วงนั้นมันไม่มีงบอะเนาะก็เลยว่า
จ้ะ
ไม่ค่อยกล้าเล่นเยอะแล้วเหมือนว่า สัญญากับตัวเองว่าจะงดจะเลิกอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม จ้ะ
แต่พอ
แต่ก็ยังดีถือว่าได้อยู่ อันนี้นะ
จ้ะ
อ๋อ60จริงๆด้วย มันไม่ค่อยชัดย้อนแสง อ๋อมดมันทำ
ใช่
เอาดินมาทำเป็นตัวเลขอะเนาะ
ใช่ จ้ะ
60เขาเรียกอะไรนะภาษา
ควยมดเรียกควยมด
ควยมด อ๋อ
Be smart.
อ่า
ควยมด60จริงๆด้วยจากที่ฝันแล้วไม่ได้กินอะไรเลย
ใช่ อืม
ปกติก็จะได้กินได้ของนู่นนี่นั่นเนาะแต่ตื่นเช้ามาเห็นตัวจริงๆตัวเป็นๆ60นะคะ
จ้ะ